ยินดีต้อนรับกลับสู่ Daily Drive และวันนี้เราจะพาคุณย้อนเวลากลับไปดูรถยนต์ที่หลายคนอาจไม่เคยรู้มาก่อนว่ามีอยู่จริงในช่วงกลางทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นั่นคือ Suzuki Wagon R ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า เมื่อพูดถึงชื่อ Wagon R หลายคนคงนึกถึงรถยนต์เขารูปทรงกล่องสูงโปร่งที่ได้รับความนิยมในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ และกลายเป็นหนึ่งในรถยนต์ที่ขายดีที่สุดของ Suzuki ทั่วเอเชียและยุโรปแต่เรื่องราวของ Wagon R เริ่มต้นก่อนหน้านั้นและในรุ่นปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า นี้เองที่เราสามารถย้อนรอยต้นกำเนิดของดีไซน์ที่ใช้งานได้จริงอันเป็นเอกลักษณ์นี้ ซึ่งต่อมาได้หล่อหลอมตลาดรถยนต์เขามาอย่างยาวนาน Suzuki Wagon R ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ถูกสร้างขึ้นด้วยแนวคิดเดียว ในใจนั่นคือการใช้งานจริงญี่ปุ่น ในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เป็นประเทศที่คึกคักไปด้วยการเติบโตการขยายตัวของเมือง และความต้องการรถยนต์ขนาดเล็กประหยัดน้ำมันและใช้งานได้หลากหลายซึ่งสามารถรับมือกับถนนในเมืองที่คับแคบได้ในขณะเดียวกันก็ยังคงให้พื้นที่ที่ครอบครัวและบุคคลทั่วไปต้องการซูซูกิซึ่งเชี่ยวชาญด้านรถยนต์ขนาดกระทัดรัดอยู่แล้ว ตระหนักดีว่าชาวญี่ปุ่น ต้องการรถยนต์ที่สามารถสร้างสมดุลระหว่างรถยนต์ขนาดเล็กอย่างเคค่ากับการใช้งานได้อย่างสะดวกสบายเหมือนรถสอ เตชั่นแวกออนสำหรับครอบครัวความสมดุลนี้เองที่นำไปสู่การทดลอง Wagon R ในยุคแรก ภายนอกของ Wagon R ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า มาพร้อมกับดีไซน์เรียบง่าย ทรงกล่องไม่ได้เน้นความหรูหราหรือความฉูดฉาด แต่เน้นการใช้ประโยชน์สูงสุดจากทุกตารางนิ้วขอบรถทรงเหลี่ยม และแนวหลังคาตั้งตรงได้รับการออกแบบอย่างตั้งใจเพื่อเพิ่มพื้นที่เหนือศีรษะให้มากที่สุด และทำให้ภายในรถดูกว้างขวางกว่าภายนอกที่เล็กจิ๋ว เมื่อเทียบกับรูปทรงโค้งมนของรถยนต์ในยุคเดียวกัน Wagon R โดดเด่นกว่าด้วยรูปลักษณ์ที่แตกต่าง และความแตกต่างนั้นก็ใช้งานได้จริงนี่คือคำตอบของปัญหาเรื่องการใช้งานที่ลงตัวในรถขนาดเล็ก เมื่อก้าวเข้าไปข้างในคุณจะเข้าใจทันทีว่าทำไมซูซูกิถึงได้มองหารถที่พิเศษ ห้องโดยสารที่สูงโปร่งสบาย และการออกแบบพื้นรถแบบเรียบทำให้เคลื่อนไหวภายในรถได้สะดวกยิ่งขึ้นครอบครัวสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสะดวกสบายมีพื้นที่เก็บของและสัมภาระมากมาย และสำหรับผู้ขับขี่รุ่นใหม่ หรือคนทำงานในเมือง Wagon R กลายเป็นเพื่อนคู่ใจที่ไว้ใจได้และประหยัดค่าใช้จ่ายซูซูกิออกแบบเบาะนั่งให้ตั้งตรง และใช้งานได้จริงทำให้ผู้ขับขี่อยู่ในตำแหน่งที่นั่งสูง ซึ่งทำให้ทัศนวิสัยในการขับขี่บนถนนในเมืองที่พลุกพล่านดีขึ้น ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่เราคุ้นเคยกันดีในรถ เอส ยู วี และรถ Crossover สมัยใหม่ในปัจจุบัน ใต้ฝากระโปรง Wagon R ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า มาพร้อมเครื่องยนต์ขนาดเล็ก โดยปกติจะมีขนาดไม่เกิน หกร้อยหกสิบ ซีซี เพื่อให้เป็นไปตามข้อกำหนดของรถยนต์ Kei ของญี่ปุ่น แม้จะมีขนาดเล็กแต่เครื่องยนต์ก็มีประสิทธิภาพและเชื่อถือได้ ซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้คนต้องการในยุคที่การประหยัดน้ำมันมีความสำคัญไม่แพ้ราคาที่เอื้อมถึงมันไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อความเร็วหรือสมรรถนะแต่ถูกออกแบบมาเพื่อการใช้งานในชีวิตประจำวันทำให้การเดินทางในชีวิตประจำวันการเดินทางระยะสั้นกับครอบครัวและการทำธุระในเมืองเป็นไปอย่างราบรื่นและคุ้มค่าโครงสร้างน้ำหนัก เก่าของรถทำให้เครื่องยนต์ไม่ต้องทำงานหนักเกินไปและช่วยให้อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันต่ำลงอย่างน่าประทับใจ หนึ่งในเคล็ดลับความสำเร็จของ Wagon R แม้กระทั่งในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ก็คือความเข้าใจอย่างลึกซึ้งของซูซูกิที่มีต่อวิถีชีวิตแบบญี่ปุ่นในเมืองใหญ่ๆ อย่างโตเกียว และโอซาก้าการเป็นเจ้าของรถยนต์ขนาดใหญ่ ไม่ใช่เรื่องที่ทำได้จริงถนนแคบที่จอดรถจำกัดและภาษีเคร